อ๋อ มันอร่อยกว่าผักบ้านๆผักไฮโด
อยาก อันนี้จะเป็น red oak ค่ะ
อ๋อผักเรดโอ๊ก สลัดเออเห็นเขาว่ามันจะกรอบกว่านะ แล้วก็ไม่ขมด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้จะพอดีค่ะ เพราะว่ามันจะไม่เกินวัน
ใช่ไหม
มันจะไม่เกินวันมันจะไม่
เป็นไงอร่อยไหม
เค็มนิดหน่อย
เค็มนิดหน่อย <laughs> อ๋อ นี่มัดแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมัดเลย
อันนี้จะหงายไม่ได้หรือหักมันกรอบมากค่ะตัวนี้
อ๋อ เธอต้องไปหาเมนูอะไรกินแล้วล่ะพรุ่งนี้
อันนี้กินกับพวกปลาเผาอะไรก็ได้
หมูกระทะ
อืม
ปลาเผาหมู
กับปลาเผา
ไม่ขมสักนิด
เหรอ
ไม่ขมเลยค่ะ
หรือสลัด
อืม
เป็นสลัดก็ได้
จ้าอี
ไม่ขมเลยค่ะ มัน จืดแล้วก็
อืม
เลือกต้นใหญ่
ตัวนั้นน่ะ
สลัดสลัด
ตัวนั้นไอ้หัวยิมหยองน่ะกรอบ
ไหนครับ อ๋อ ตัวนี้กรอบเหรอ
เขียว เขียวนี้กรอบ
เอาไปชิมไหม เอาหลายๆอันไปชิมไหม
เอาอันนี้ค่ะ
ได้หัวยิมหยอง
เปลี่ยนเป็นเอาอันนี้แล้วค่ะ
<laughs> อันนี้เรียกพันธุ์อะไรอะครับ
ๆอันนี้จะเป็นฟิลเล่ค่ะ
ฟิลเล่
ฟิลเล่ต้นมันจะคือหน้าร้อนมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์หน่อยปก้ติมันก็จะไอ้นี่กว่านี้
โอ
ใช่
แงบ
ปกติมันจะหัวใหญ่กว่านี้
ปกติมันใหญ่กว่านี้
มันมาเจอร้อนเมื่อกี้นี่มัน
อืม คลิปชมสวนสลัด <laughs> ผักไก่โด
อันนี้
แล้วอันนี้เขาทำอะไรกินครับ อันนี้
อันนี้เหรอคะเหมือนกันค่ะเป็นทานสดได้เลย
เป็นเขาชื่ออะไรครับ
Green cos ค่ะตัวนี้
กินช็อต
ค่ะ
อืม
Green cos ค่ะ
กรีนช็อต
ก็จะมีมินิอีกตัวหนึ่งมินิจะเป็นห่อห่อเลยตัวนั้น
โอ้
อันนี้เขาไปผัดไหมคะ
ผัดได้ค่ะทำก็ได้แต่ว่ากินสดมันจะอร่อยกว่า
กินช็อตเราต้องกินปลาเผาแล้วล่ะพรุ่งนี้
ก็คือกินกับพวก ได้หมดค่ะแจ่วกับอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ใช่ไหมครับ เออ
ปลาเค็มก็กินได้หมดจริงๆก็กินได้หมดนั่นแหละแต่ว่ากับปลาเผาย่างปลาเผา
เป็นไง อร่อยไหม เออ อันไหน
อันนี้อร่อยกว่า
อันสีม่วงไงเหรอ
อืม
เออ
อันนี้จะมีความเป็นเขียว
อืม
กลิ่นเขียวเขียว
สวยสวย
เดี๋ยวแถมเป็นตัวนี้ให้ไปนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
ไปลองชิมดู
<laughs> สวนสลัด ส่วนนี้เป็น ขึ้นช่ายหรือเปล่าครับนี่
ค่ะ
อ๋อเป็นขึ้นช่ายกับสะระแหน่
กำลังทดลองเหมือนกัน
อืม
ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอด
<laughs> แต่มันเขียวอยู่นะครับ
อืม
เขียวเขียว
นี่ปลูกกี่ชุดแล้วคะ ผักคุณแม่ปลูกกี่ชุดแล้วคะ
อ่าปลูก
อื ม
เรื่อยไป
ครับ
ชุดนี้น่าจะชุดที่สาม
ชุดที่สองที่สามแล้วมั้งเพราะว่าผมเพิ่งเห็น
ก็เลย
นี่เป็นเม็ดพันธุ์
ไปก็แวะมาได้นะคะ
ครับผมอ้าวใส่ถุงสวยมากเลยครับ
ได้